โอเคครับผมก็กราบสวัสดีนะครับผมชาววัยรุ่น Free Fire ทุกท่านกันด้วยนะครับทุกคนก็สำหรับวันนี้นะทุกคนพี่ก็อยู่กับ ไอ ดี นี้นะครับทุกคนเป็น ไอ ดี สายนักแข่งนะครับทุกคนก็นะครับแต่งตัวตึงๆแบบนี้นั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็วันนี้พี่มีโค้ดมาแจกกันด้วยนะทุกคนสำหรับใครที่อยากได้โค้ดนะก็เดี๋ยวพี่จะเอาโค้ดมาให้น้องๆได้ดูกันนะครับทุกคนโอเคก็ก่อนจะไปดูนะพี่ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยแล้วกันนะครับทุกคนเดี๋ยวโค้ดจะขึ้นที่หน้าจอเลยนะครับผมสำหรับโค้ดนะก็นะครับผมสำหรับนะ ไอ ดี นี้ก็จะมีอะไรบ้างครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมแล้วก็อ่าเดี๋ยวพี่จะให้ดูนะครับผมว่าเอามาได้ยังไงนะครับทุกคน ก็นะครับผมสำหรับ ไอ ดี นี้นะครับผมก็จะเป็นนี่ครับทุกคน มีนะครับผมกล้ามทองนะครับผมมีหมัดนะครับผมเป็นหมัดอะไรอะหมัด หมัดมังกรนะครับผมแล้วก็กางเกงเป็นกางเกง ยากุซ่านะครับผมแล้วก็ มี หน้ากากนะครับผมเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะหนวดขาวนะครับผมแล้วก็จะมีหัวนะครับผมมีกระเป๋ากระต่ายด้วยนี่ครับ นี่ โคตรตึงอ่ะทุกคน มีปืนอัพนะครับผมสี่กระบอกนะครับทุกคนก็จะมีฟาร์มาสนะครับทุกคน นี่ฟาร์มาสหนึ่งกระบอก มีอ่าซองเขียวหนึ่งกระบอก มี ยู เอ็ม พี หนึ่งกระบอกนะครับผมแล้วก็ เอ็กซ์ เอ็ม แปด นะครับผมหนึ่งกระบอกนะครับทุกคน นี่ฮะโคตรจะตึงครับทุกคน มีท่านี้ด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสไลด์ดีนี้เนาะก็ คือง่ายๆก็แบบแค่ แค่กล้ามทองนี่ก็คุมแล้วทุกคน คือตึงๆแล้วทุกคน ก็นะครับผม พิกัดอยู่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมก็ลองเอาไป อ่ากันดูนะครับทุกคนก็ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสำหรับ ไอ ดี นี้เนาะก็เดี๋ยวจะเอา ไอ ดี มารีวิวให้ดูอีกหลายๆ ไอ ดี เลยแล้วกันนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็เจอกันครับผมฝากกดติดตามไว้นะครับผมจะได้ไม่พลาด กับโค้ดนะครับโอเค